ภูมิพวกนี้เราต้องใช้โพล่งเต็มที่กระจาย
所以这一方面的这些呃文字的话，我们要用这个碰，用这个分散，
เยอะๆใช้การกระจายออกเยอะๆสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่แบบกระจายออกเต็มที่มันจึงจะช่วย
好好的用这个分散，那些无关于护的就经常
ได้ ทั้งตื่นทั้งโพล่งอะไรเงี้ย
就是彻底的分散的，既醒又碰了，这样子才能帮助到他们。
นอกนั้นก็อีกแบบ และพวกตบะฌานญาณก็เหมือนกันที่มันแช่ระบบตบะฌานญาณก็เหมือนกัน
除此之外的都是，然后金刚啊，那些实境也是一样的，入定啊这方面的
ก็ต้องใช้ระบบกระจายออกด้วย
这个灵动也是，你得用这个分散的这种
อืมมันจะได้
这个体系，
ออกช่วย
这样才能够帮助他们出来。อย่างเทพเทวากับ เราไม่รู้ว่าคือคือเอ่อเซียนแล้วก็กับ
คือสิ่งนั้นเราใช้รหัสในตรงๆเลย
เขาถามว่างูขาวอะไรอย่างเงี้ยมันจะถือว่าเป็นเทพไหมถือว่าเป็นงูจะเป็น
เป็นหมดเป็นหมดเป็นหมด
都是都是属于仙
เป็นแต่มันเป็นภาคใช้กรรมเฉย
众，但是是授业的一种授业的一种显现，
ภาคใช้วิบาก เป็นหมดนะ
都是属于仙众类。
บางทีก็เป็นโพธิสัตว์เลย
有些他们也是菩萨，
เป็นภาคใช้กรรม
但是只是授业的一世的一个显现。
ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ช่วยกันล้างอย่างเดียวไม่มีอะไรมาก
现在就唯有就是帮助着清洗，没什么多的，就起念起来去不断的清洗、去提醒、清洗。
รู้สติล้างไปเรื่อยๆ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับทิ้งไม่ทิ้ง
那些无关于丢或不丢的，
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่อะไรเงี้ย
那些无关于护和不护的，这样，就
พยายาม อย่าให้มันไปเกี่ยวอยู่ที่ความหมายคู่ธรรมคู่ความเห็นคู่ทิฏฐิคู่
不要让它去关联纠缠在这种二元性的含义里面，
ไม่ไม่ไม่ละไม่ละ
护或不护啊，放或不放啊，脱不脱离啊，执不执着呀，那种才是二元性的这种知见见解含义。
หลุดไม่หลุดติดไม่ติด เป็นทิฏฐิคู่ความหมายคู่อย่าให้มัน ไปอยู่ในวงจรของทิฏฐิแบบนี้ไม่เอา
你不要在那个体系那个轮转的体系，
ให้มัน ทิ้งพวกนี้ไปเลย
你要丢丢开那一些，就那些跟放不放无关的，跟护和不护无关的，所有
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปทุกอย่างอย่างเงี้ย ขยันดำริหน่อยคำ
就
ดำริล้างที่
勤快的提醒勤念，
ล้างสมุทัยทิฏฐิของสังสารวัฏ
就勤快的清洗，就是轮回世间的见解之见，
มันถูก เงื่อนไขแห่งทิฏฐิผูกพันอยู่สังสารวัฏเนี่ยผูกมัดอยู่
因为它被见解的条件捆绑着，
ที่มันเป็นสังสารวัฏอยู่ได้มันก็เงื่อนไขทิฏฐิ
所以它才能为轮回嘛，
สังสารวัฏแห่งทิฏฐิ
因为是知见的轮回嘛，见解性的轮回嘛，
เขาก็ยึดทิฏฐินั่น
它就是抓住这个知见嘛，首要就是，
ประการแรกเลย แล้วก็ตามทิฏฐิ
然后就会造的知见，
ยึดทิฏฐิแล้วก็ตามทิฏฐิ
嗯，
มันเลยเป็นวงจรของวัฏฏะขึ้นมาทุกอย่าง
有了这个知见就造的知见，那么就形成了
นี่เราก็มีหน้าที่ล้างทิฏฐิกันอย่างเดียว
轮转的轮回。我们现在只有去清洗知见的这个职责，
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ สังสารวัฏสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับนิพพานสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับนิพพานไม่นิพพาน
那些跟轮回无关的，跟涅槃无关的，跟涅不涅槃无关的，
มันไม่เกี่ยวทั้งสังสารวัฏและนิพพานนะสองอย่าง
它既跟涅槃无关，也跟轮回无关。
อ่าอย่างสมมติว่า
像比如说
ติดนี่ก็สังสารวัฏ
执也是轮回，
หลุดนี่ก็นิพพาน
解脱是涅槃。
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับติดหลุด
那些跟执放无关的，
ล้างทิ้งไปเลย
你就
มันเป็นทิฏฐิอยู่
消散这些吧，因为那些都是知见，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับหลุดไม่หลุดสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับติดหรือไม่ติด
就那些跟脱不脱离无关的，跟抓不抓执无关的，
ล้างทิฏฐิพวกนี้ทิ้งไปเลย
就把这些那部分的知见全部都丢开了，这样的话就不为有意的去抓住或者有意的去解脱的轮回，
แล้วมันจะไม่เป็นสังสารวัฏแห่งการค่อยติดค่อยหลุด เออ มันจะไม่เป็น มันจะดั้งเดิมแท้จริงๆอ่ะ
是真正的根本处吧，
ดั้งเดิมแท้ที่มันไม่เกี่ยวกับติดไม่เกี่ยวกับหลุด
跟执跟放是无关的，
มันไม่มีอะไรติดไม่มีอะไรหลุดดั้งเดิมแท้มันไม่เกี่ยว
没有什么是能够去抓住，没有什么是解脱的。
ไอ้ติดหลุดมันเป็นทิฏฐิอุปโลกขึ้นทีหลัง
执着和解脱是后面虚构起来的知见，以知见构造起来的。
อืม ดั้งเดิมแท้มันจะไม่มีทั้งหลงไม่หลงมันจะไม่มี
根本处它就没有什么迷不迷悟，
ไม่หลงก็ไม่ใช่หลงก็ไม่ใช่
不迷悟也不是，迷悟也不是，
มันไม่เกี่ยวกับหลงไม่หลงดั้งเดิมแท้จริงๆเนี่ย
它根本就跟迷不迷悟无关，就是根本处的话。
ดังนั้นเราต้อง ใช้เนื้อหาพวกนี้สรุปล้างทิฏฐิดีๆสังสารวัฏ
所以我们要用这个核心和内容来去好好的清洗那些知见，
เพราะเราเองก็ได้รับอิทธิพลจากทิฏฐิสังสารวัฏเหมือนกัน
因为我们我们自己也是受了轮回世间知见的影响，
เออเราก็เราก็แวะ
他们的势力也是，
แวะในทิฏฐิของสังสารวัฏเหมือนกันไง
我们也会经停，就是陷入到他们的知见中，
พ้นไม่พ้นหมดไม่หมด อะไรนี้
解不解脱呀？完了还是没完啊？
ละไม่ละปล่อยไม่ปล่อยวางไม่วางเหมือนกับเราก็แวะเข้าไปสู่ทิฏฐิของสังสารวัฏกับเขาเหมือนกัน
放不放啊？舍不舍呀？修不修行啊？我们就是陷入到
จริงๆสามารถเข้าบโลกขึ้นมามันไม่เกี่ยว
他们轮回的知见中，但是其实是轮回，就虚构起来的、构造起来的，其实这是无关于这些。
เดิมแท้จริงอ่ะมัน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 ไม่เกี่ยวกับละไม่ละเลย
根本处的话，它根本就跟放和不放无关，
ไม่เกี่ยวกับอะไรหมดไม่หมดอะไร
无关于什么完了没完的，
อืม หมดไม่หมดมันเกิดขึ้นจากทิฏฐิ
完和没完都是源自于知见虚构起来的、构造起来的。
อุปโลก
那我们这个清洗的话，除了清洗知见以外，是不是把这个因呢也能清洗掉？
ก็คือเวลาเราล้างแล้วนอกจากล้าง ทิฏฐิแล้วก็คือล้างที่สิ่งที่เป็นเหตุที่เป็นทิฏฐิด้วยหรือเปล่า
มันทั้งหมดน่ะ
这是全部啊。
ทิฏฐิก็มาจากเหตุ
知见就是源自于因啊，
และตัวทิฏฐิมันเป็นเหตุซะเอง
而知见的本质上就是因。
那我们造作因已经在那边了，还能清洗掉吗？还是说我们只是跟它不关联，它就不发挥作用？就说那个因呢，已经造作出来了，我们清洗掉吗？
ก็คือ เอ่อตัวเหตุอ่ะ
还是说它发挥作用？
ก็คือตนกระทำขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ถูกแล้ว
อ่าแต่ว่าถ้าเราไปไม่เกี่ยวเลยอ่ะก็คือไม่ไม่ไม่มีเหตุไม่สร้างเหตุ
อืม เราต้องไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง
我们就是得就连无关也无关，
จะได้โปรดสังสารวัฏได้
这样才能够度化轮回世间。
คือเราต้องนอกเหนือเหตุนอกเหนือผลเลย
我们要超越因，超越果，
นอกเหนือทั้งจิตเดิมแท้นอกเหนือทั้งจิตปรุงแต่ง
就超越什么？呃，不管是真本处的心还是虚构的心，这样你才能不拒绝轮回。
มันจึงจะไม่ปฏิเสธสังสารวัฏไง เราไม่อาจจะปฏิเสธสมุทัยได้ถ้าเราปฏิเสธสมุทัยเราก็โปรดสัตว์ไม่ได้
我们不可能去拒绝苦因，如果我们拒绝苦因的话，我们无法度化轮回世界，因为轮回世界它是苦因，所以我们要超越、穿透，不管是因
เพราะสังสารวัฏคือสมุทัย ดังนั้นเราต้องนอกเหนือ ทั้งเหตุ และสิ่งที่ไม่ใช่เหตุ
还是那些不为因的，
พูดง่ายๆคือ
简单的说，
มันไม่ใช่ตรงมันไม่เกี่ยวกับเดิมแท้หรือไม่เดิมแท้เอางี้ดีกว่า
根本就跟真不真本处无关了，
เออมันไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่าง
跟空不空无关。
คือเราต้องผ่านไปเลย
我们得过，
ผ่านไปเลย
就穿透就过，过掉，
ผ่านแม้กระทั่งไอ้ตัวเดิมแท้ไปเลย
连这个真本处也过掉。
พูดง่ายๆคือไม่ต้องไปเลือกทั้งสังสารวัฏและนิพพานแล้วไม่ต้องเลือกแล้ว
简单的说，你不用去哲学，不管是涅槃还是轮回世间，
ถ้าอย่างอย่างเนี้ยจะจบช่วยสรรพสัตว์ดี
这样子的话才能很好的帮助轮回世间完结。
แต่ถ้าเลือกแล้วตัวเลือกนั่นแหละมันจะกลายเป็น
但如果你不去哲学，那么这个哲学的本质上，它就是一个划分线，在我们和轮回之间的一种分别，
เส้นแบ่ง ระหว่างเรากับสรรพสัตว์ เออมันจะไม่เสถียรกับสังสารวัฏ
它就无法跟轮回世间是平等的、
ดังนั้นต้อง
共同的，
ผ่านตัวเลือกไปเลยไม่ต้องเลือกอะไร
所以就得穿透过那个选择的，不管是涅槃还是轮回，都不用去哲学，
ทั้งสังสารวัฏและนิพพานไม่ต้องเลือกอะไรสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับทั้งนิพพานและไม่นิพพาน
就是那些跟涅不涅槃无关的，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับมีเหตุและไม่มีเหตุ
就那些跟有因和无因无关的，这样说好了，
เอางี้ดีกว่า อืมไม่เกี่ยวทั้งสองอย่าง
这两者都无关，
ทั้งมีเหตุทั้งไม่มีเหตุไม่เกี่ยว
不管是有因还是无因都无关。
ถ้าอย่างนี้มันจะนอกเหนือคำว่าเหตุ
这样的话，它就能够超越那些为
คำว่าผลไป แล้วมันจะทำให้
因或者为果的，
เป็นเนื้อหาให้มหากรุณาของจริงขึ้นมา
这样的话，它就会诞生真正的大悲心。
คุณสามารถเป็นประธาน
你能够
ดับล้างว่างล้างสังสารวัฏได้ตลอดกาล
就在这个轮回世间的其中，一直的心灭清洗和空清洗。
อืมค่อยๆสรุปดีๆ
慢慢的总结，好好总结。
ตอนนี้เรากำลังล้างปัญญา
现在我们正在清洗智慧，
สรุปล้างตัวสรุปเอง
总结清洗总结的本质身。
เออนั่นแหละเราจะโปรดสังสารวัฏได้ดี
这样我们才能够很好的度化轮回世界。
มันต้องก้าวข้ามทุกข์ไปเลยอะสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับทุกข์ไม่ทุกข์มันจะ
你得跨越穿透那个痛苦，那些跟痛不痛苦无关的。
แต่ถ้าเรามองว่ามันยังทุกข์อยู่เนี่ย
但如果我们还看着还痛苦，
จิตหนึ่งมันก็จะมุ่งหาความพ้นทุกข์ทันที
那么那个
มันจะโปรดไม่ได้มันจะโปรดสังสารวัฏไม่ได้
心念呢，就会在追求着从痛苦中解脱。
เราต้องล้างทิฏฐิคตินี้ไปเลยสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับทุกข์ไม่ทุกข์
这样的话，无法度化轮回世界。得清洗那些知见吧，那些无关于
จะได้ไม่ต้องไปดิ้นรนพ้นทุกข์ไม่ต้องไปหาความพ้นทุกข์
那种无关的吧，这样你才不用挣扎的想要从痛苦中跳脱，然后寻求解脱的方法，那才是真正的真相。
อืมนั่นแหละของจริง นั่นแหละของจริง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับทุกข์ไม่ทุกข์นี่มันจบละ
那些跟痛不痛苦无关的就结束了，
จบละ เออไม่มีผู้พ้นทุกข์ไง
没有解脱的人嘛，
ไม่มีผู้แสวงหาความพ้นทุกข์
没有追求解脱的人，也没有
และไม่มีผู้พ้นทุกข์ ไม่มีผู้ทุกข์
没有痛苦的人，
อืมไม่มีไม่
也没有解脱痛苦的人，
ไม่มีผู้แสวงหา
也没有追求
ความพ้นทุกข์
从痛苦中解脱的人，
แล้วก็ไม่มีผู้พ้นทุกข์
然后也没有
ไอ้
从痛苦中解脱的人。
อ่าไอ้สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับทุกข์ไม่ทุกข์นี่มันจบเลย
那些跟痛不痛苦无关的，它就是完结了嘛，结束了，
โปรดสัตว์ได้เลย
就能度化众生了，
เป็นเป็นประธานในการจบช่วยสรรพสัตว์ได้เลย
就能够作为就帮助轮回世间结束的主持。
แค่เราคิดว่าสังสารวัฏนี้ยุ่งเนาะ แค่นี้เราก็โปรดไม่ได้แล้ว
想着轮回世界很烦乱，这样光这样想我们就无法度
เพราะว่ากำลังจะแยกตัวเองออกจากความยุ่งของสังสารวัฏ
把自己从这个轮回的烦乱中划分
กำลังจะหลุดหนีกำลังจะว่างหนีกำลังจะพ้นหนี
就是空逃避，
โปรดสัตว์ไม่ได้ละ
就躲避，你就无法度化众生了。
นี่แค่คิดนะ
光你这样想而已，光那个念
อืมนะความคิดชนิดนี้ก็ต้องลบความคิดเองเลย
想法你也清除
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยุ่งไม่ยุ่ง
这些无关于烦不烦乱的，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 烦乱的。